สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมยุทธยิ่งเจริญนะครับ จะพามาชม เครื่องตัดหญ้านะครับ แบบใช้รถไถครับ ใช้รถไถตัดเอาครับ มีอุปกรณ์พ่วงครับ มีอุปกรณ์พ่วงข้างหลังครับ ใช้ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าข้างทางครับ พาเดินตาม แบบใกล้ๆเลยครับนี่ ก็ตัดเรื่อยๆนะข้างทางครับ แต่ก็ต้องระวังกระเด็นนิดนึงครับ ว่ามี หินมีอะไรอยู่ข้างทางเยอะเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็มาอยู่ฝั่งนี้เลยครับ ด้านข้างนี้นะครับ เป็นกรมทางหลวงชนบทครับ รถก็จะเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ เป็นรถ ไถเกี่ยว สำหรับพ่วงครับ ตัวพ่วงก็เป็นรุ่น พี เอ สามสี่ศูนย์สี่ครับนี่ พ่วงโดย รถไถคูโบต้าครับอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์พ่วงครับนี่ นี่ครับ ถึงเสาไฟก็ ยกเก็บได้ครับ นี่ ครับ นี่ครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆครับนี่ ก็ตัดไปเรื่อยๆเลยครับนี่ ตัดโดยคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ ต่ออุปกรณ์พ่วง งั้นผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องยุทธยิ่งเจริญด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ได้ รับชมรับฟังไปเรื่อยๆนะครับ งั้นผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ